เอาขายมาด้วยเลย
หลักฐานค่ะ
เอาขายเอาขายมาด้วยนะ
ค่ะหัวหน้าขอน้ำแน่ค่ะ
เฮ้ย
ใครใช่ไหม
เพราะคนเจ็บเขามีลักเล็กขโมยน้อย ที่ที่หัวแตกอะไม่ใช่อะไรตกหลังคาบ้านฉันนี่แหละเสียหายไปเยอะ
ครับ
แต่เขาไม่มีตังค์ก็เลยไม่เอาเรื่องกับเขาเรารับซ่อมเอง
คนก่อเหตุ
ถ้าถ้า
แล้วคนดูแล
ให้มันซ่อมให้คงไม่มีตังค์เพราะว่า
ครับ
ของยังไปเซ็นกินอยู่เลย
ได้คิดไหม
ตอนนี้ก็ไม่ให้อยู่แล้ว
ไม่ให้อยู่ค่ะ
โอเคโอเค
อยู่ไม่ได้เพราะว่าเราก็ซีเรียสเหมือนกัน ลูกบ้านก็มาฟ้องอันนู่นหายอันนี้หาย ก็เลยให้ออกไปก่อน คือไม่เอาเรื่องของเสียหายเยอะ เราไม่เอาเรื่องให้ออกจากบ้านแค่นั้น
ตอนนี้เอามาเก็บข้ามเสื้อผ้าหมดแล้วใช่ไหม
เก็บตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพราะว่าเอามากองไว้หน้าบ้าน
อ๋อ
ให้ ก็ตื่นเช้ามาก็ไม่มีของแล้วก็คือสงสัยเขาเอาไปนั่นแหละ
แรกวันอาทิตย์ ไปไปไปดักตะข่ายหาปลามา
ครับ
พอตอนเช้ามาก็มันได้มาเยอะ มันได้ได้มาเยอะก็ทำปลาอยู่ คนเดินผ่านไปผ่านมา ผมก็เรียกเอาเอาให้ พอทำปลาเสร็จ พอทำปลาเสร็จแล้วก็เอาตะข่ายตากไว้ ตากไว้ก็ พอถึงประมาณสักสามทุ่มเนี่ยครับ อ่าก็ว่าจะไปเก็บตะข่ายหรือว่าตะข่ายหาย อ่าหรือว่าตะข่ายหายพอตะข่ายหาย
อืม
ก็ผมก็อยู่นั่นมาสองสามปีแล้วอมของนี่ไม่เคยมีหาย อ่า แต่แต่เฉพาะ
ตากไว้ที่ไหน
ตรงที่หน้าบ้านนะครับ ตรงที่ทำปลาเนี่ย พอพบ
เป็นบ้านพักใช่ไหม
เป็นบ้านพักครับ บ้านพักสองชั้น
อืม
อ่าแล้วเรารู้ได้ไงว่าคนเจ็บเขาไปขโมยมา
ที่แรกก็ไม่รู้หรอกครับ อ่า แต่สงสัยแค่สงสัยว่าพ่ออยู่สมาสองสามปีแล้วของไม่เคยหาย แต่พอไอ้นี่เข้ามาไม่ถึงสองเดือน
อืม
ของก็แถวนั้นหายหมด อ่า แม้กระทั่งกางเกงในเสื้อในเขายังหาย
อืม
แต่ลงกระยานเขาก็หายหมด ผมก็เลยว่าน่าจะเป็นมัน
ก็เลย
อืม
อ่า
ไปดู
ครับ พอพอ
ไปดูเราไม่เห็น
พอ
ตะไคร่ตรงไหน
พอทีนี้ก็พอตกเย็นมา คือตกเย็นเมื่ออย่างเมื่อคืนเนี่ยมา มันก็เดินเดินอะไรแล้วเลิกเลิกงานมาผมผมผมเห็นมันเดินมาแล้วผมก็เดินตามขึ้นไป แต่แต่ก็ว่าจะไปสอบถามก็ได้ไปเรียกไอ้คนประเทศเขาไปด้วย
อืม
อ่าว่าเออไปสอบถาม
อันนี้ประเทศอะไรอินเดียเหรอ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
พม่า
คือคนคนคนข้างห้องกัน ก็ก็เลยเข้าไปสอบถาม ว่าเองได้เอาตะข่ายไปไหมบอกผมผมไม่เอาหรอกครับ ผมคนต่างต่างชาติไม่ได้ขโมยเขาบอกอย่างนี้อ่า
อืม
แต่คนนี้ก็เดินเข้าไปข้างหลังบ้านอ่าไปไปหาดูนี่คือว่าในห้องเดี๋ยวไปเจอตะข่ายซุกอยู่หลังบ้าน อ่าไอ้นี่ก็ลากมาให้ดู เออพี่ใช่ตะข่ายพี่ไหมอันนี้ แล้วแล้วทีนี้ผมก็ไปจับดูเออ
อืม
มันเป็นตะข่ายผมจริงผมเลยว่าเอ้าไหนไหนมึงบอกมึงไม่ได้ขโมยมา
อืม
ผมไม่ได้ขโมยมาเขาบอกอย่างนี้เออผมก็เลยบอกมึงมึงมึงไม่ขโมยมาแล้วตะข่ายมันอยู่ห้องมึงยังไง มันเดินมาเองหรือไงผมบอกอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เตะเข้าไปทีหนึ่งเตะเข้าอย่างนี้ทีหนึ่ง
อืม
พอเตะทีหนึ่งปุ๊บมันก็รู้ว่ากูวิ่งเลย
วิ่ง
มันมันกลัวผมจะซ้อมมันอีก
วิ่งไปทางไหน
วิ่งลงไอ้ไอ้บันไดบ้านนะครับ
ลงบันได
เรายืนยันว่าเตะเขาแค่ทีเดียว
ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าเอ่อคนไทยสองคนต่างชาติคนหนึ่งนี่คือ
นี่นะครับ คือตอนตอนเข้าไปอ่ะ
วันนั้นเราเข้าไอตอนที่เข้าไปเข้าไปกี่คน
สองคนครับ
สองคนจากนี่
อ่าผมคือผมผมก็ถามว่ามึงได้ตะข่ายกูมาไหม
อืม
บอกว่าผมผมไม่ได้เอามาครับบอกอย่างเงี้ยแต่ไอเนี่ย มันก็เข้าไปไปดูข้างใน
แล้วคนนี้ก็ได้ได้ได้ช่วยเราทำร้ายเขาไหม
ไม่ครับ ไม่ทำร้ายครับ
มีเรายืนยันว่าเป็นเราคนเดียว
ครับไอ้คนนี้เขาจับผมไว้ซะด้วย
อืม
บอกว่าทีทีจะเตะทีทีสองคือเตะทีเดียวมันก็ลุกวิ่ง
เอ้าแล้วเตะเตะตรงนี้เขาแล้วทำไมหัวเขาแตกคิ้วแตก
ถ้าหัวแตกคิ้วแตกครับ มันน่าจะเป็นตกมาจากหลังคามากกว่าในหลังคาเจ้าของห้องแถวเขาอะครับ
อ๋อเขาเหมือนเหมือนโดดหนี
อ่ามันปีนนะครับ
ยืนยันนะเราเตะเขาทีเดียวเนาะ
ครับ ครับผม
อืม
ไม่ได้มีการรุมทำร้ายนะ
ครับไม่มีครับ เพราะว่าเขาเห็นทุกทุกคนในห้องแถวเขาเห็นหมดครับ ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะแต่พวกผมเขาก็เห็นเห็นกันหมดเลยเห็นหมดครับ